สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะคะเลือกผ้าแล้วสั่งตัดเป็นผ้าถุงนะคะเหมือนคุณพี่กนกวันค่ะคุณลูกค้าอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดอุบลราชธานีคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะเลือกช็อปงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสี่ตะกอคุณลูกค้าขาทอมือสี่ตะกอนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจผืนนี้สวยเนาะตัดออกมาแล้วสวยมากๆค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้คุณลูกค้าบอกว่าตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ค่ะคุณลูกค้าคะด้านในอัดผ้ากาวเก็บทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าใส่รอบเอวเท่าไหร่คุณลูกค้าใส่ได้เลยนะนุ่มหรอนุ่มใส่รอบเอวสามสิบค่ะนุ่มใส่รอบเอวสามสิบคุณลูกค้าจ๋าใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะผ้าถุงทรงนี้เลยคุณลูกค้าคะผ้าถุงป้ายติดตะขอ free size ของร้านแม่มะลิผ้าไทย
ครับพี่กนกวันโทรจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะครับเอ่อผ้าถุงเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องส่งให้วันนี้นะครับ
สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆคุณลูกค้าจ๋า ยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะวันนี้ค่ะคุณลูกค้าคะเนาะผืนนี้
จ้าขอบพระคุณ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผืนนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าคะเลือกผ้านะเลือกผ้าสวยๆที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ทางด้านหลังนี้มีหลากหลายเฉดสีแล้วก็หลากหลายลวดลายมากๆนะคะคุณลูกค้าเตรียม ซี เอฟ Capture หน้าจอได้เลยกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทงานสั่งตัดผ้าถุงรุ่นนี้นะคะโอนมาจำ หนึ่งพัน บาทค่ะแล้วอีก เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้คุณพี่กนกวันนะคะอยู่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดอุบลราชธานีคุณลูกค้าขาสวยเนาะเนื้อผ้ารุ่นนี้ขอบอกเลยว่าอัดผ้ากาวแล้วยิ่งสวยอัดผ้ากาวแล้วมีความสวยงามนุ่มผิวทิ้งตัวมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด อยากตัดผ้าถุงรูปแบบไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าคะข้อดีของผ้าถุงรุ่นนี้นะคะที่คุณลูกค้าสั่งตัดกันเยอะๆแบบนี้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคุณลูกค้านะคะสามารถขยับตะขอได้เองค่ะคุณลูกค้าคะไม่ว่าจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเราก็สามารถขยับตะขอได้เช่นเดียวกันค่ะเหมือนผืนนี้แหละที่นุ่มใส่อยู่ก็เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอเช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าขาแบบนี้เลยนะคะติดตะขอด้านในด้านนอกเนาะคุณลูกค้าขาติดตะขอสองชุดจะมีชุดด้านในแล้วก็ชุดด้านนอกแบบนี้ค่ะใส่ดีใส่สวยใส่สบายค่ะกับผ้าถุงผ้าไทยผ้าฝ้ายหมักโคนมัดหมี่ทอมือสีตะกอสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งคุณลูกค้าก็สามารถนะคะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยววันนี้จะส่งให้นะคะไม่ว่าจะเป็นตัดเสื้อตัดผ้าถุงตัดกระโปรงติดต่อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำเนาะคุณลูกค้าขาอย่างเช่นสั่งตัดเสื้อ
อ่าพี่สังเคราะห์ครับอ่าผ้าถุงกับเสื้อเสร็จแล้วนะเดี๋ยวน้องส่งให้วันนี้นะ ครับขอบคุณครับ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทแบบนี้ก็มีโอนมัดจำห้าร้อยบาทค่ะแต่ถ้าเป็นผ้าถุงนะคะผ้าถุงผ้าไทยที่เป็นผ้าทอมือรุ่นนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ก็มีโอนมัดจำ หนึ่ง